สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะทุกท่านเชฟไฟตาสองชั้นนะคะ เป็นรถปี ศูนย์ห้า นะคะคันนี้ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ แอร์เย็นเพลงดังนะคะ ขับดีอัตราการเร่งดีขับขี่สบายค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ห้องเครื่องตามรูปเลยค่ะทุกท่าน อัตราการเร่งดี เครื่องดีไม่มีไอไม่ดันนะคะ แห้งๆ เกียร์เข้าง่ายเข้าชิดไม่มีหลุดค่ะ ช่วงล่างดี บรรทุกได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะทุกท่าน สีสันมีริ้วรอยบ้างตามอายุนะคะ แม็กขอบ สิบหก ภายในสวย แอร์เย็น เล่มครบ ภาษี หกห้า นะคะ สนใจติดต่อดูรถได้แถวกำแพงแสนนครปฐมนะคะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อสายตรงเข้าไปคุยกันก่อนนะคะ ถ้าถูกใจนัดหมายเข้าชมตัวรถได้เลยค่ะทุกท่าน เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แนะนำให้ติดต่อเข้าไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ